สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน FC ทุกท่านเนาะ ทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ลงมาไถคูมันแล้วพี่น้อง โอ้ พ่อต้าลองใหม่พี่น้องเอ้ย มือใหม่ <laughs> ลองไถเบิ่งพี่น้อง มือใหม่สิเป็นจังได๋เนาะ โตพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าไถ หัวมันเฮานี่ อื้อหือ ขาดนำพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย ขาดเป็นขาด นี่ หัวมันเฮาพี่น้อง สิได้สะนำหัวมันค่อย พ่อต้าปรับใหม่แล้ว โอ้ เท่าใด โอ้ย ขาดเป็นขาด <laughs> เป็นจังได๋ มันจะเข้าโพดบ่ ป้า ขาดอีหลีอันนี้เนาะ สิได้นำ สิได้กวาดเอาหัวมันอีกนี่
อ้าว กะแนวมันแหละ
<laughs> เข้าโพดพุ่นน่ะ โอ้ คูแรกแล้วนี่พี่น้อง <laughs> คูแรก คูแรก เบิ่งในหัวมันเฮา หักทั้งแตก โอ้ โอ้ สิได้สะนำหัวมันอีกพี่น้องเอ้ย มือใหม่พี่น้อง มือใหม่ เป็นจังได๋ โอ้ ตาจัดการเลย มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาซ่อยแน่เด้อพี่น้องเด้อ มาซ่อยแน่เด้อ ผู้ใดว่างเด้อ ไถมัน ไถมันมื้อนี้ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋ สิง่ายหรือสิยาก ไถเอากับอันก่นเอาน่ะ เข้าแฮงก็บ่อยากไป <laughs> แก่หัวมันไปนำน่ะ มันเข้าโพดบ่พ่อ น้อยก็น้อยเป็นหวีอยู่พี่น้องเอ้ย หัวมันหั่นน่ะ โอ้ มันแซง โอ้ โอ้ มันขนตางอนอันนี้พี่น้องเอ้ย หัวน้อยก็เป็นแซงอยู่หัวเพิ่นน่ะ เห็นแต่เขาเจ้าไถ เฮาก็ยังบ่เคย ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็มีแต่ก่นเอา เบิ่งแน่นี่หัว เบิ่งสภาพหัว โอ้ โอ้ หัวบักเบ้อเลย ป๊าดโธ่ แฮงก็ขาด สิได้สะนำหัวบ่ได้ค่อยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เขาเจ้าไถว่าคักๆ ง่ายๆ มาสาดใส่เฮา เฮามาเบิ่งแล้วนี่นะ ปุ้ยพี่น้อง หัวมันแม่ตา เฮามาเบิ่งแล้วนี่นะ ขาดพี่น้องเอ้ย สิได้เอาจกสะนำหัวเพิ่นอีกนี่นะ โอ้ สองสาวลงมาล่ะ เป็นจังได๋
เก็บก่อนแล้ว
<laughs> ป๊าดโต ขาดเป็นขาดเนาะ
เอ้า
คือเฮาอันก่นเอาแล้วเฮางัดเนาะ แน่พุ้น แต่ว่ามันกะสิไวกว่ากัน หือ ป๊าด อินเดียมาเก็บมัน น้องคิดว่า บ่อยากไป เป็นไง กุ๊บๆ ป๊าด หัวมัน
ขาด
ขาดแล้วเก็บออกกองไว้ แล้วก็เฮาก็เอาจกสะนำหัวมัน โตมันขาด บ่ไค บ่ไคกว่าเฮาก่นเฮาถอนเอาบ่ ป๊าด หัวมันเฮานะ โอ้ ซากอยู่ หว่างนี้อยากเน่า นี่เก็บออกมาแถวกลาง โตนี้กะ นี่พี่น้อง หัวมัน เป็นหวีเป็นหวีอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นแต่เขาเจ้าไถ <laughs> พ่อต้าก็มาลองเบิ่งพี่น้อง นี่ บาดหัวมัน มันคนตางอนได้พี่น้องอันนี้นะ โอ้ ซากอยู่ อื้อหือ หัวขาดหัวกุด นี่พี่น้อง มันเนาะ ดกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง พ่อคำมีมาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งพ่อต้าไถคูมัน
สวัสดีพี่น้อง บ่ได้ไปเฮือนดีบ่
ไป ไปจักหน่อยนี่แหละ เพราะว่าคันเฮาก่นเบิดมื้อก็คันยังได้ก็สี่ห้าคู
มันคันก่นน่ะมันเบิด ได้เบิด เฮาก็นำเอา ขาดหลายเฮาก็บ่เอาออก
สะแล้วก็นำเอา เอาจกนำเอาโลดเนาะ
ตัวไหนมันขาดหลายเฮาก็จ่งไว้ซะก่อน
หือ เป็นจังได๋คือหมุนติ้วๆ อยู่ล่ะ จังได๋คือบ่หมุนเลย
มันน้ำเด้ มันน้ำไหล
อยากเน่า อยากน้ำต่ำนะ พากันเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย บาด
นี่
บ่ เออ จกสะไปนะ ตามคู ฮะ เออ เอาตางอน พ่อคำมีมาเบิ่ง
มาเบิ่งสูตรไถนาพี่น้องเอ้ย
<laughs> นึกคิดว่า นึกว่าสิมาก่นซ่อย เออ นั่นแหละ
มาเอาออกนะแม่ ความอยู่นี่
มาเอาออกความอยู่นี่แล้วอะ
เออ ก็อย่าดอกนั่นแหละ
ความลาวอยู่นี่เจ้าก็มาขุดแล้วแม่ แล้วก็ให้ลาวเร่งให้ ค่ะพี่น้อง เฒ่า <laughs> เฒ่าเอิก คูสูงโพด
จะได้ว่าให้มันเบิด
สำหรับคลิปนี้ลาแล้วเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สะลงทางนั้นเลย สบายดีสุขุสุคนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมแน่เด้อพี่น้อง สบายดี